โจทย์ข้อนี้ของเด็กป สอง
เอาละ มาท้าทายผมอีกแล้ว อายุระหว่างยูมิและแม่ของเธอห่างกันสามสิบปี
อืม
อายุของคุณแม่เป็นสี่เท่าของยูมิคุณแม่ของยูมิอายุเท่าไหร่ ผมเกลียดโจทย์แบบนี้ที่สุดเลย กีซ่าช่วยเพื่อนอุนแก้โจทย์นี้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับ
เราจะมีตัวละครอยู่สองคนนะครับ ชื่อว่า
รู้ไหมเรามีตัวละครอยู่สองูตัว
ย
เออ
ชื่อ
มิ
ยูมิ
ครับ
กับแม่ของเขา
ยูมิ and mom มีตัวละครสองตัว
อ่ะ อ่ะ
และเราจะใช้แท่งสีเขียวนี่นะครับ เป็น อายุของยูมินะครับ
ครับ
ครับแล้วเขาบอกว่าอายุของคุณแม่เป็นสี่เท่าของยูมิแปลว่าอะไรคะ
เพราะแปลว่าเราต้องเอาสีแท่งนี้มาวาง
อ๋อยูมิคือเขียวโจทย์คือแม่แก่กว่ายูมิสี่เท่าแท่งสี่แท่งเลย
อ่า อืม
และในโจทย์บอกว่าแม่ของเขาอายุห่างจากเขาเป็นสาม สามสิบปี
สามสิบป
เพราะฉะนั้น
ี
สามอันนี้ก็จะเป็น
สามแท่งนี้ก็คือสามสิบ
สิบปี
ครับ
ถ้า ถ้าสามแท่งนี้รวมกันได้สามสิบ ถ้าเราแบ่งออกมาเราก็จะได้ทีละสิบ
อืม
และทีนี้อายุของยูมิก็จะเป็นสิบ
สิบ
และถ้าเรารวมกันนะคะ เราก็จะได้สี่
เพราะฉะนั้นอายุของแม่เท่ากับ
สี่สิบ
ปีเก่งมาก
เย้
อันนี้ค่ะวิธีคิดโจทย์ปัญหาแบบคิดเป็นภาพที่เด็กๆอ่ะหรือผู้ปกครองหลายคนเห็นแล้วอ๋อแทนสมการเลย x
อืมอืม
y อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้คือป
อืม
สอง แล้วเขาอ่ะจะได้ฝึกการคิดวิเคราะห์แบบนี้